ข่าวโหรดวง by ดวงดีกลับแล้วนะครับ วันนี้ไปส่องเพจของคุณเบลล์ญาณบารมีนะครับ หมอดูคนสวยสวยมากๆเลยจริงๆ เรียกได้ว่าฉ่ำมงทุกรูปเลยเวลาเราเอาไปทำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยเราขออนุญาตคุณเบลเนาะแล้วก็เอามาทำเนี่ยรู้สึกว่าภูมิใจมากเพราะว่าคุณเบลสวยจริงๆอ่ะเข้าเรื่องเรื่องของเอ่อดวงชะตานะครับหกราศีเนี่ยชะตาเปลี่ยนนะครับมองเห็นลู่ทางใหม่ธุรกิจใหม่นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้อ่านให้ฟังนะครับอ่ะหกราศีนะครับช่วงนี้บ้างานหนักมากนะครับอยู่ในช่วงของดวงชะตาเปลี่ยนแปลงนะครับเริ่มมีไฟในการทำงานดวงชะตาสู้ชีวิตมากนะครับแต่ชีวิตสู้กลับนะครับเริ่มมองเห็นโอกาสมองเห็นธุรกิจจะเริ่มกลับมารักตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะครับสามารถกลับมายืนได้อีกครั้งอย่างสวยงามนะครับและหกราศีนะครับได้แก่ชาวราศีมีนชาวราศีเมษชาวราศีกรกฎชาวราศีสิงห์ชาวราศีกันและชาวราศีตุลนั่นเองครับอ่ะขอให้ทุกคนนะครับปังๆเฮงๆรวยๆนะครับกลับมามีไฟนะครับมีงานเท่ากับมีเงินนะครับขอให้ทุกคนสู้ต่อไปนะครับขอให้ทุกคนรวยๆวันนี้ไปแล้วบาย